แต่คุณเซนกัมพูชาจะแก้ตัวอย่างไรที่คุณมาทำลายชีวิตประชาชนพลเรลือนโรงพยาบาลโรงเรียนปัน๊มน้ำมันเซเว่นอีเลเวนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยกฎของการทำสงครามระหว่างประเทศเขาถือมากนะครับเป้าหมายพลเรลือนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยถ้าพูดถึงความผิดตามกฎหมายไทยพื้นพื้นให้ชาวบ้านเข้าใจหน่อยนะที่มึงมายิงเด็กตาย คนเดียวเนี่ยโทษประหารชีวิตนะครับโทษประหารชีวิตนะครับโทษประหารชีวิตแล้วตายเป็นกลุ่มเลยที่เซเว่นอีเลเว่นเนี่ยโทษประหารชีวิตนะครับคุณเซนเป็นผู้ใช้จ้างวานทหารไทยก็พยายามอดทนอดกลั้นใช้มาตรการนะครับเราก็ซอฟให้ทำให้มันนุ่มนวลน,นะครับด้วยความเกรงอกเกรงใจ กลัวจะต่างชาติเข้าประนามเราเราแทนที่จะใช้ทหารเราก็ใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้าไปประจันหน้าใช้เครื่องมือนะครับใช้เครื่องมือเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานสากลคือรถเปิดคลื่นเสียงแอร์แรดนะครับนะครับเปิดคลื่นเสียงเตรียมรถฉีดน้ำไปรถจีโน่เตรียมจะฉีดน้ำนะครับแต่มันก็ไม่เลิก แอบลอบเข้ามาวางกับอีกที่บ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานเราพยายามทำตามขั้นตอนเราทุกอย่างเลยครับใจเย็นเหลือเกินบอกว่าทหารนี่เขาหมั่นเขี้ยวเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่ามันใช้โลมนุษย์กันชนเข้ามาเราก็เปิดเครื่องเสียงฉายหนังเปิดเครื่องเสียงนะครับจะเสียงผีเสียงเอฟที่หกเสียงอะไร ถ้าพูดถึงความผิดนะครับท่านสวนักสิทธิมนุษยชนครับความผิดไอ้คนเปิดเนี่ยโทษแค่ปรับนะเหมือนกับหนังกลางแปลงฉายข้างบ้านเราเปิดเสียงดังเลยนะครับถ้าขอญาติก็ไม่ผิดแต่ถ้าไม่ขอญาติหรือเปิดเกินเวลามันก็โทษแค่ปรับโทษแค่ปรับแค่นี้คุณมาเรียกรอ้อง นะครับคุณจะอ้างว่าคุณไปแปรคําเรียกร้องของทหารของไอ้กัมพูชาแต่เจตนาคุณไม่ดีเลยเจตนาคุณเนี่ยอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เพราะคนระดับคุณคุณเกิดปีเดียวกับผมนะอายุก็แม่นเจบแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรไอ้ทีจะเรียกร้องให้กับเด็ก ว่าคุณเซนคุณมาเน็ตคุณสั่งทหารมายิงทําให้เด็กเราเสียชีวิตคุณไม่เรียกร้องพ่อแม่ลูกเขาตายทั้งครอบครัวคุณไม่เรียกร้องตอนนี้ยังเรียกร้องก็ยังไม่สายนะท่านสวนะครับท่านนักสิทธิมนุษยชนนะครับคุณเรียกร้องอะไรเนี่ยมันสร้างความดังให้ตัวคุณเองทท่าน,นั้นแหละ นะครับเป็นคนไทยแต่มาโจมตีประเทศไทยคุณรู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรกับประเทศไทยจนขมเมรมันได้ใจเอาบอกนี่ง่ะระดับสมาชิกวุฒิสภาของประเทศไทยเขาเอ่ยชื่อคุณทั้งชื่อทั้งนามสกุลชัดเจนยังว่าประเทศไทยทำไม่ถูกต้องเลยคุณจะไปอ้างว่าคุณปงคุณแปรอะไรเนี่ย ในยามที่มีศึกสงครามอย่างนี้ประชาชนคนไทยต้องรักกันนะครับก็อยากจะเรียนท่านสวอังคากากคุณสุน,นันคุณเอาชีวิตวิญญาณของความเป็นคนไทยผลประโยชน์ของประเทศไทยที่จะปกป้องดินแดนทวงดินแดนคืนไม่ใช่ทหารเขาจะไปทวงดินแดนคืนแล้วยึดไปเป็นของทหารแบบเขเมรมันทำนะครับ ถ้าได้ดินแดนไทยที่คเขมนเราเปิดให้มันเป็นศูนย์อพยพมาสี่สิบปีเนี่ยและแม่นไม่ยอมออกไปเนี่ยนะครับเขาคืนให้กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่ยากจนบริเวณบ้านหนองจานหนองยากแก้วที่เขามีเอกสารในการครอบครองอยู่แล้วนะครับคุณเริ่มเลยคุณปรับตัวได้ครับคุณเรียกร้องให้เด็กเนี่ยประ นำไปเครือข่ายคุณกว้างขวางอยู่แล้วนะครับเรียกร้องไปขเขมรมันวางกับระเบิดเนี่ยแอบวางกับระเบิดมันผิดส่วนที่สัญญาออต,ตว่าอยู่แล้วคุณเรียกร้องไปทําให้ชาวบ้านคนไทยเนี่ยไปเหยียบขาขาดไปกี่คนแล้วไปเอาชาวบ้านคนไทยเนี่ยที่เหยียบเนี่ยไปหาของป่าไปเก็บพืชผักยาและไปเหยียบกับของขเขมร ขาขาดเนี่ยนะครับเอามาคุณเรียกร้องให้กับคนเหล่านี้สิทำอะไรให้คนไทยบ้างสิทำอะไรให้กับประเทศไทยบ้างผลงานคุณที่ผ่านมาคุณเรียกร้องอะไรให้กับคนไทยและประเทศไทยบ้างคุณเริ่มต้นมาก็เรียกร้องเรื่องสามีคุณผู้อุ้มหายตัวไปนะครับแล้วก็ไปเรียกร้องเรื่องโลหินยาไปเรียกร้องเรื่อง ให้ทุนการศึกษาฟรีแก่เขมรน,นะครับแม่ผมแล้วปวดหัวนะเราก็อายุจนป่านนี้แล้วนะครับรุ่นลุงร,ร,รุ่นป้าแล้วคุณกับผมก็อายุเท่ากันนะครับแก้ไขได้นะครับเราแก้ไขได้เถอะนะนะครับแก้ไขได้ผมไม่ไปต่อว่าไม่ไปด่าอะไรคุณหรอกนะครับผมเป็นผู้ชายนะครับ เป็นผู้ชายมีอะไรเราก็รุ่นแก่ๆแ,แล้วนะครับก็แนะนำกันนะครับแนะนำกันเราอยู่กันไม่อีกกี่ปีก็ตายแล้วเดี๋ยวก็เจ็บป่วยเดี๋ยวก็ตายนะครับแล้วเวลาสื่อโซเชียลมันเอารูปคุณขึ้นมาเนี่ยเห็นรูปคุณเนี่ยใส่ชุดผมก็เรียกชุดไม่ถูกนะครับพี่น้องชาวมุสลิมเขาใส่กานผิงเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ย เขาเกิดคอนฟะ lict คติในใจพอเห็นคนใส่ชุดแบบคุณเขาก็จะเริ่มเอ๊ะนี่พวกคุณอังคณาหรือเปล่าผมขอบคุณนะครับมีผู้หญิงพี่น้องชาวมุสลิมท่านหนึ่งนะครับออกมาต่อว่าคุณอังคณานะครับออกมาต่อว่าแม้แต่คนนับถือศาสนาเดียวกันกับท่านเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยพี่น้องประชาชนคนไทยครับ เราอย่าเอาศาสนามาปิดกั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าแบบฮินดูหรือจะเป็นชาวมุสลิมหรือจะเป็นชาวนับถือศาสนาคิดศาสนาขงจื้ออะไรเราเป็นพี่น้องอยู่ร่วมแผ่นดินไทยเดียวกันครับต้องแยกคนดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวมันอยู่ที่คนนั้นๆครับต้องแยกคุณอังคณาออกจาก พี่น้องชาวมุสลิมโดยเฉพาะสุภาพสตรีชาวมุสลิมนะครับแม้เขาจะโพกผ้าด,ดำอะไรเหมือนกันนะครับนั่นเขาเคร่งศาสนานะครับแต่ว่าคนแค่ในครอบครัวเดียวกันพ่อแม่เดียวกันนิสัยบางคนก็ดีบางคนก็เลวนะครับยังชี้นำยังชี้แจงยังแนะนำกันไม่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยมันเยอะมันเป็นล,ล้านคนในประเทศไทยนะครับ ที่เขาดีๆมันก็มีครับอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมนตรีเขายังเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับนั่นเขาก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมครับเพราะนั้นเวลาใครจะคอมเมนต์นะครับเวลาใครเอาเรื่องคุณอานาไปลงแล้วก็ท่านที่จะเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยอย่าด่าลามไปถึงศาสนาหรือด่าลามไปถึง สุภาพสตรีที่เป็นมุสลิมครับถ้าด่าก็ให้ระบุตัวไปเลยนะครับระบุตัวไปเลยนะครับว่าเป็นอังกลุงนะครับว่าเป็นอังกลุงนะครับว่าเป็นอังกลุงนะครับก็เขาก็าเข้าใจแล้วครับว่าอังกลุงคนไทยหัวใจเขมรน,นะครับมานะฮะ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ผมมองนะครับพื้นที่แนวชายแดนของประเทศไทยทั้งหมดพี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนผมมองว่าปลอดภัยครับผมมองว่าปลอดภัยครับณเวลานี้ขเมรไม่กล้าเปิดศึกกับเราแน่นะครับมันมาลุ่มมาตุ้มมันโดนศึกติดพันนะครับศึกหนักที่มันเจอเกาหลีใต้ สอสอทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านรวมทั้งประชาชนชาวเกาหลีใต้สนับสนุนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ให้จัดส่งกำลังทหารบุกเขมรเลยให้บุกเขมรเลยนะครับเขายื่นคำขาดมาว่าคุณต้องส่งตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกไอ้แก๊งสแกมเมอร์ลูกน้องของไอ้ฮุนเซนกักตัวหลอกลวงเข้ามาทำงานเนี่ยจนคนเขาต้องเสียชีวิต แล้วเอาไปกักเหมือนค่ายนระกเบียนเบียนเบียน,ยนฟูเลยนะครับหลอกว่าจะให้ชาวเกาหลีใต้มาทำงานบริษัทห้างล้านในเขมนมาถึงก็จับตัวเขาและกักเขาไว้นะครับกำแพงสูงลิปเลยมีลวรลวดหนามนะครับเหมือนคุกเลยจนคนเขาเสียชีวิตเกาหลีใต้เขาไม่ยอมเขาห่วงพี่น้องประชาชนเขาเขาให้หุนเซนเนี่ยกับหุนมาเน็ตเนี่ย ส่งชาวเกาหลีใต้กลับคืนไปไม่อย่างนั้นเขาจะส่งกองกำลังบุกกัมพูชาเท่านี้นะเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่กองกำลังกองทัพเขาเข้มแข็งมากถ้าผมจำไม่ผิดเขาอันดับสี่ของโลกนะครับอันดับสี่ของโลกนะครับเขาสู้รบกันเองกับเกาหลีเหนือไหนจะต้องสู้กับจีนด้วยนะครับเกาหลีใต้เนี่ย นะครับอันดับหนึ่งก็สหรัฐอเมริกานะครับอันดับสองจีนอันดับสามรัเสเซียอันดับสี่เนี่ยจะเป็นเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้ประกาศมาแล้วว่าจะส่งกองทัพบ,บุกกัมพูชาไอฮุนเซนมันขี้แตกแล้วครับไอบ้าเนี่ยมันขี้แตกแล้วคุณมาเน็ตเนี่ยไม่รู้จะไปพึ่งใครมันอาศัยความที่มันจบ นักเรลียดในร้อยที่เวสต์พอยสหรัฐอเมริกาหวังจะพึ่งอเมริกาอเมริกาก็ไม่เอาด้วยไปหักหลังจีนจีนก็ไม่เอาด้วยกับเวียดนามซึ่งมันเคยพึ่งพาเขาสมัยพ่อมันมันก็ไปหักหลังเขาหักหลังญี่ปุ่นหักหลังเวียดนามเวียดนามเ็ามีปัญหาแบบประเทศไทยเนี่ยครับเรื่องพรมแดนทะเลาะกันนะครับทั้งทั้งนี้ ประเทศไทยอุปถัมภ์ค้ำชูมันมาก่อนนะแล้วก็เวียดนามไปอุปถัมภ์ค้ำชูมันสันดานหักหลังเขาตลอดนะครับสันดานหักหลังเขาตลอดตอนนี้มันไม่มีที่ไปแล้วมันไม่มีที่ไปแล้วแล้วท่านอย่าไปคิดว่าจีนจะส่งเรือลบมาประจำท่าเรือเรียมเนี่ยนั่นมันเป็นข้อตกลงเดิมนะครับจีนเขาอุตส่าห์ไปสร้างท่าเรือเรียมเขาไว้เขาต้องส่งเรือรบเขามาประจำไม่ใช่มาลบกับไทยครับ เอาไปยึดขเขมรนลลั่แหละครับไปกักกันอเมริกาจะมานะครับเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าณนะสถานการณ์อย่างนี้นะครับไอฮุนเซนไม่มีกระจิตกระใจที่จะมารบกับไทยแล้วครับไม่กล้าบุกค,ครับบุกเที่ยวที่แล้วก็เจ็บช้ำนะครับทหารศูญเสียชีวิตไปเท่าไหร่แต่ไม่มีประชาชนพลเรือนกัมพูชาแม้แต่คนเดียวเสียชีวิตนะครับ ไม่มีครับที่คุณอังคณาบอกว่าไม่ยอมเรียกร้องสิทธิ์ให้กับเด็กผู้หญิงคนแก่ที่เสียชีวิตให้ประเทศไทยโดยอ้างว่าไทยก็ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเขาคุณต้องมองย้อนไปสิว่าที่เราไปทิ้งเนี่ยไม่ใช่อยู่ยเฉยๆเราก็บินไปทิ้งถ้าอย่างนั้นก็บินบินไปทิ้งบ้านไอ้คุณเซนคุณมาเนตแล้ว เราไปทิ้งเฉพาะจุดที่มันตั้งปืนใหญ่จุดที่มันตั้ง b ีเอบอจุดที่มันเอาทาหารเอาปืนคอยิงใส่ทาหารไทยยิงใส่ชาวบ้านคุณบุ๋มปนัดดาก็บอกให้คุณอังคณาเนี่ยไปอยู่ชายแดนคำว่าไปอยู่ชายแดนเนี่ยคือจะได้ไปรับรู้ความเดือดร้อน นะครับว่าชาวบ้านเขาหวาดผวาอย่างไงเขาเดือดร้อนอย่างไงจะได้ไปรู้ว่าสันดานทหารขมรนเนี่ยมันปฏิบัติอย่างไรทําอย่างไรเขาไม่ได้ให้คุณไปรบแล้วครับแต่คุณก็ตอบว่าเหตุผลไม่เพียงพอคุณไม่ไปหรอกนะครับเพราะคุณดูข่าวทุกวันไอ้ห่าแค่คุณเสพข่าวแล้วคุณก็ไปเรียกร้องผมใช้คำว่าไปเรียกร้องถึงคุณจะอ้างว่าคุณเนี่ยไปแปล ข้อ,ขอสเสนอข้อเรียกร้องของกัมพูชาในเรื่องอย่างนี้แก่กันจนหัวงอกต้องยอมแล้วเนี่ยคุณไม่รู้หรือว่ามันจะเกิดผลดีผลเสียกับประเทศไทยหรือกองทัพไทยอย่างไรนะครับเรื่องอะไรที่ดีเราก็ต้องสนับสนุนกันเชียร์กันเรื่องอะไรที่มันเห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะพลาดเว้ยเราก็กระซิบบอกกันครับ เราก็กระซิบบอกกันกระซิบบอกกันเหมือนคุณกันจอมส้วมไปฉีดใส่เนี่ยนะครับผมรู้จักคุณกันผมก็โอไปบอกครับแต่ไม่ต้องมาพูดออกสื่อผมก็โทรไปนะครับแต่การที่เราเอาจอหนังไปตั้งแล้วเราก็เปิดหนังผีมั่งหนังลบมั่งหนังสงครามมั่งมันไม่ผิดครับ มันไม่ผิดเพราะเราเปิดในดินแดนไทยนะครับเสียงมันดังไปประเทศเพื่อนบ้านประเทศเขมรน,นะครับถ้าในประเทศไทยมีใครไปแจ้งความคุณกันก็จะผิดแค่โทษเปรียบเทียบปรับครับสองร้อยบาทสามร้อยบาทก,ก็เท่านั้นครับเขมรมึงก็ไปฟ้องศาลโลกสิเขาให้มึงออกจากแผ่นดินไทยมึงก็ไม่ออก นะทำอะไรถ้าเรารักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยและมีหัวจิตหัวใจเป็นคนไทยเราก็บอกกันครับคุณก็มีพรรคพวกคุณเยอะเครือข่ายคุณเยอะไอ้พวกนักมนุษย์สทธิ์เนี่ยมันเยอะครับทั่วโลกมันมีเยอะครับนะครับทั่วโลกมันมีเยอะนะเราก็บอกกันครับเราบอกกันนะคือผมทำอะไรเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมาพูดออกสื่อ,อนะครับ ผมทำเท่าที่ผมทำได้ผมพูดเท่าที่ผมพูดได้บางคนจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างเหมือนกับ